อันนี้พี่หนาวก็นำพาทัพธรรมธุรกิจเนี่ยออกไปรบ
ออกลุย
โอเค ก็ก็ซูมซูมเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติโป่งเกตเกิดตัวอย่างความสำเร็จนะครับเอาสมุนไพรเจ็ดชนิดไปไล่ห่าตำปอดผู้ติดเชื้อไม่มีติดเชื้อเพิ่มคนติดเชื้อแล้วหายคนอยู่โรงพยาบาลสนามเอาเจ็ดนางฟ้าเอาเจ็ด เจ็ดชนิดเดียวให้กินหายผมก็มานั่งคิดเดือนที่แล้วเนี่ยตัวเลขกรุงเทพกำลังพุ่งเลยครับพอแตะหมื่นปุ๊บเฮ้ยผมอยู่ผมอยู่ตรงแถวจุฬา
อืม
เฮ้ยมันแดงหมดเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยแล้วโป่งเกตเขาทำได้
อืม
แล้วทำไมไม่ขยายตัวอย่างความสำเร็จอาจารย์ก็สอนอยู่ตลอดว่ามันต้องขยายตัวอย่างความสำเร็จคนถึงจะเชื่อว่าไอ้ห่าตำปอดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หวัดอ๋อคมสันใช่ไหมคมสันมาออกรายการคุยกับยักษ์มันชัดเจนมากเลยว่า
กินนครณอยุธยา
ถ้าไล่ห่าไอ้หวัดเนี่ย
อืม
อืม
ออกไปก่อนภายในห้าวัน มันไม่ยากนี่ว่ามันง่ายแล้วเจ็ดชนิดเนี่ย มันก็มีกันทุกบ้านอ่ะ
นี่นี่นี่
ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างมีกันทุกบ้านถ้าเรียกเจ็ดชนิดมันไม่ใช่ไม่สมกับนักการตลาดต้องเจ็ดนางฟ้าใช้วิชา marketing ครับอาจารย์
อืม
คิดว่าแล้วเราจะหาสมุนไพรจากไหนศิษย์ยักษ์กระโจนที่ส่งผักส่งผลไม้ส่งข้าวเนี่ยมาขายที่ตลาดนัดธรรมชาติเนี่ยเขาก็ส่งมาทุกวันศุกร์อยู่แล้วก็แค่บอกพวกคนปลูกของธรรมธุรกิจเนี่ยว่า พี่ไปขุดไอ้สมุนไพรเจ็ดชนิดเนี่ย
อืม
บริจาคทำบุญมาหน่อยเราจะไล่โควิดไล่ห่าตำปอดในกรุงเทพคนปลูกก็ส่งมาเลยครับอาจารย์เราประกาศระดมทำโปสเตอร์โพสเฟซบุ๊กส่งในไลน์กลุ่ม อบรมลูกศิษย์ที่ฐานธรรมสัมปตองครับอาจารย์มีสามสิบรุ่นส่งลงไปในไลน์กลุ่มสามสิบรุ่นณถึงวันนี้ครับอาจารย์เกือบห้าตันแล้วครับรับสมัครจุดตั้งเตา
ภายในสาม
สามอาทิตย์นะครับเรามีอาสาสมัครไปจัดเตรียมชุดเนี่ย คนปลูกส่งจากต่างจังหวัดมามาไว้ที่ห้องเย็น
อืม
ของพี่วรเกียรติประธานชาวนามหานคร
อืม
นะครับแล้วเราก็อาสาสมัครไปคัดไปแพ็ค
อืม
อย่างเงี้ยหนึ่งชุด
หนึ่งชุดสำหรับหม้ออัน
ยี่สิบกิโล
หนึ่งหม้อ
นี้คือยี่สิบกิโล
นี่ยี่สิบกิโลครับอาจารย์
เบอร์หกสิบ
ใส่น้ำได้หกสิบลิตรต้มได้สามครั้ง
เออ เออ
ก่อนจะต้มต้องเปิดไฟกลางอย่าเปิดไฟแรงใส่สมุนไพรเข้าไปเลยเอาบุก่อน
อืม อืม
ทุบนั่นแหละทุบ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 
มะนาวหั่นครึ่ง
อืม
หั่นครึ่งแล้วโยนลงหม้อเลยสรุปก็คือใส่ทุกอย่างเจ็ดชนิด
เออ
จริงๆวันนั้นคุยกับคุณหมอจิ๋วบอกว่าพันธุ์เดลต้ามันดุถ้ามีฟ้าทลายโจรจะดีมากพอผมไปแจกคนไร้บ้านอาจารย์ที่ราชดำเนินมีคนติดต่อมาเยอะเลยครับ
คือตรงนี้ อ่า เออ
ขอซื้อเราไม่มีขายเรามีแต่แจกฟรี
โอเค
อันนี้เป็นจุดจุดสิบสามห้างข้างวัดบวรตั้งเตาที่นี่เพราะว่าไปไป survey ราชดำเนินแล้วเนี่ยมันไม่มีจุดตั้งให้ตั้งเป็นจิตอาสาเก้าศูนย์สี่เขาประสานงานเขตพระนครให้ ก็เลยมาตั้งที่นี่
อืม
แล้วผมก็ต้มเสร็จปุ๊บยกขึ้นรถปิกอัพไอ้เครื่องขยายเสียงรถมูลนิธิละเอาลำโพงตั้งหัว ตั้งเตานะครับไปแจกที่ที่ลาดเนินนอก
เนี่ย
เนี่ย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 ตามตึกอย่างเงี้ยเนี่ยก็แจกก็คือต้มที่นั่นห้าวันเพราะว่าอาจารย์คมสันบอกใช่ไหมต้องไล่โควิดให้ห้าวันให้หายถ้าไม่หายค่อยไปหาหมอ
อันนี้ อ่า
ผมก็เอาตัวเลขนั่นแหละเป็นเป็นที่ตั้งว่าผมจะไปตั้งเตาที่จุดไหน
อ่า
ต้องตั้งอย่างน้อยห้าวันต่อเนื่องไม่ใช่ไปตั้งถ่ายรูปวันหนึ่งแล้วก็ไปอะไรเงี้ยไม่เอา เราเอาหวังผลจริงอันนี้เราอันนี้เราไปแจกที่สุเหร่าครับอาจารย์อันนี้เอาไปให้ที่วัดครับ วัดสุทธิโอ้ไปให้หลายวัดเลยครับข้างมาดูเกษมตรงข้างหัวลำโพงครับอันเนี้ยรถของธรรมธุรกิจขนผักครับขนชุดเนี้ยชุดเนี้ยไปแจกผมถ่ายแบบไม่เห็นไม่ให้ก็ไม่เห็นหน้า คือเอาไปวางที่หน้าบ้านเขาอะไรอันนี้อันนี้ เอ เอส ซี วี พี่หมีระดมมาให้อันนี้ไปไปเกาะล้านครับอันนี้ภาพในคลังในคลังครับสมุนไพรที่เขาแจกมา
อ่า
แล้วมันของไม่ไม่มีสารเคมีจริงๆครับอาจารย์เพราะอะไร
อืมอืม
ส่งมาทีละกล่องบ้านฉันขุดได้แค่นี้ส่งมากล่องหนึ่ง
อ่าบ้านละกอง
บ้านละกล่องสองกล่องอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่าอ่า
มาคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยส่งมาไปหวังพึ่งระบบสาธารณสุขอย่างเดียว
ไม่ได้แล้วต้อง สร้างกองกำลังประชาชน
วันนี้เนี่ยคนที่เข้าโรงพยาบาลสนามขอออกจากโรงพยาบาลสนามเลยครับมากินเจ็ดนางฟ้า
อืม
เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
คนฟังสนใจแล้วล่ะว่า อยากจะติดต่อธรรมธุรกิจนะรับสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าติดต่อไง
ไลน์ Official Account ของธรรมธุรกิจเลยครับแค่นั้นเองง่ายๆค้นหาเพื่อนธรรมธุรกิจแล้วก็เพิ่มเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเมนู ติดต่อเลยขอนับน้ำเจ็ดนางฟ้าส่ง location ให้เราเราไปส่งให้ถึงบ้าน
อืม
ตอนนี้มีรับสมัครทำไรเดอร์ด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
คือคนที่จะเอาน้ำเจ็ดนางฟ้าไปส่งให้ที่บ้านไงเป็นอาสาสมัครไง
รับเลย อ่า ตามเรื่องราวนี้ได้นะครับที่เพจธรรมธุรกิจแล้วก็ที่ ไลน์นะฮะพิมพ์เข้าไปว่าธรรมธุรกิจก็จะเจอนะครับครับมีมีคนสนใจบอกอยากจะซื้อหุ้นธรรมธุรกิจด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตอบให้ครับ
เพราะอยากร่วมบุญ อ่าเดี๋ยวไปตอบในคอมเมนต์นะครับ
อ่า กิจการเพื่อสังคมดีๆอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเกิดขึ้นง่ายๆส่วนนวดนี้เรามาช่วยกันครับเพราะว่าเห็นว่าบ้านเมืองต้องการ งานดีๆอย่างนี้มาช่วยกันครับ